มาทำความรู้จักแบบละเอียดยิบเลยนะคะกับ HELIOCARE สี่ผลิตภัณฑ์กันแดดครีมกันแดดแบรนด์เดียวในโลกที่กันได้ครบทุกรังสีเป็นที่ยอมรับของวงการแพทย์ชั้นนำแถมงานวิจัยมากกว่า หกสิบ ฉบับจะสมคำล่ำลือไหมดูในรีวิวนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่ในช่วงเช็คเรตติ้งนะ เป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วงเช็คเรตติ้งนะคะหม่องแจกของรางวัลให้แฟนตัวยงนะสัปดาห์นี้แจกเป็นไฮเดลี่ไฮควาคอลลาเจนนะคะเป็นคอลลาเจนที่หม่องเคยรีวิวไปแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าจัดเต็มในเรื่องของผิวเนาะแจกให้สองรางวัลนะคะมูลค่ากว่า สี่พัน บาทเลยคุณคุณที่มีเครื่องหมายเพชรรอลุ้นรับได้เลยค่ะคือถ้าพูดถึงภัยจากแสงแดดเนี่ยหลายคนคงจะนึกถึงผิวคล้ำผิวไหม้แดงใช่ไหมคะแต่จริงๆเขามีภัยที่เหนือกว่าที่เรามองไม่เห็นนะคะก็คือการที่ทำให้ผิวเกิดกระนะเกิดการอักเสบเกิดริ้วรอยหรือแม้กระทั่งทำลายลึกถึง ดี เอ็น เอ นะคะจนเป็นต้นเหตุทำให้เกิดมะเร็งที่ผิวหนังได้ต้นเหตุจริงๆเนี่ยค่ะเขาไม่ได้มาจากแค่รังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ที่เราคุ้นหูนะคุณงานวิจัยด้าน Photo Protection เนี่ยค่ะเพราะว่ารังสีที่มาทำร้ายผิวเนี่ยไม่ได้มีแค่ ยู วี เอ ยู วี บี แล้วนะคะในแสงแดดเนี่ยยังมี Visible Light หรือว่าที่เราคุ้นหูว่า Blue Light นะคะซึ่ง Blue Light นอกจากจะมีในแสงแดดแล้วนะคะยังเจอเยอะในแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์มือถือหรือว่าแสงไฟในบ้านด้วยส่วนอีกรังสีหนึ่งที่ถือว่าน่ากลัวมากๆเลยที่อยู่ในแสงแดดก็คือรังสีอินฟราเรดซึ่งถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่ารังสีทั้งสองเนี่ยเป็นรังสีที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์มากกว่ารังสี ยู วี เอ ยู วี บี อีกนะคุณแถมค่าการทำร้ายผิวที่ทำให้เกิดปัญหาจุดด่างดำฝ้ากระริ้วรอยรวมถึงการทำให้เซลล์ผิวหนังผิดปกติหรือว่ามะเร็งที่ผิวหนังเนี่ยค่ะยังมีผลมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รังสี ยู วี เอ ยู วี บี มีผลทำร้ายผิวแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะจากข้อมูลเนี่ยค่ะก็เลยทำให้หมองเปลี่ยนวิธีคิดในการเลือกครีมกันแดดมานานแล้วนะคุณมีรายงานว่ารังสีที่มาตกกระทบที่ผิวเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือรังสีอินฟราเรดนะแล้วรังสีอินฟราเรดสำหรับหมองเนี่ยน่ากลัวกว่า ยู วี เอ อีกนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกครีมกันแดดเนี่ยเราก็ควรจะเลือกครีมกันแดดที่สามารถจะปกป้องได้ครบทุกรังสีเนาะกันแดดตัวหนึ่งที่หม่องใช้มานานแล้วนะคะหลายๆคลิปหม่องพูดถึงหรือแม้กระทั่งไลฟ์สดนะคุณที่ตามหม่องเนี่ยน่าจะรู้นะคะคือเขาเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจเพราะว่าเขามีนวัตกรรมปกป้องแสงแดดเนี่ยที่คิดค้นโดยทีมแพทย์ Harvard University นะคะและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือดรฟิตแพทริกเนี่ยเขาถือว่าเป็นบิดาของวงการแพทย์ผิวหนังสมัยใหม่นะคะเป็นคนเขียนตำราเรียนให้แก่แพทย์ผิวหนังในปัจจุบันด้วยนะคะคุณนวัตกรรมตัวนี้ทำให้ครีมกันแดดเนี่ยสามารถปกป้องรังสีได้อย่างครอบคลุมเลยคือทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี Visible Light Infrared นะคะนอกจากนี้ยังมาช่วยลดฝ้ากระนะสามารถที่จะปกป้องฟื้นฟูผิวได้ลึกถึงภายในนั่นก็คือนวัตกรรมที่มีชื่อว่า FernBlock ค่ะอยู่ในครีมกันแดดแบรนด์ HELIOCARE นะคะความว้าวของ HELIOCARE ก็คืออยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะเขามีนวัตกรรมที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์ที่ชื่อว่า FernBlock นะ คือเขาเป็นสารสกัดจากเฟิร์นสายพันธุ์พิเศษที่ชื่อว่า Polypodium Leucotomos นะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ HELIOCARE เนี่ยต่างจากครีมกันแดดอื่นๆ ความดีงามหรือว่าความเฉพาะของนวัตกรรม FernBlock เนี่ยค่ะ คือเขามีกลไกที่มาช่วยปกป้องเซลล์ผิวได้ถึง ห้า ระดับเลยนะ ในระดับที่หนึ่งเนี่ยค่ะเขามีงานวิจัยนะคะว่า FernBlock เนี่ยมีฤทธิ์ในการกำจัดอนุมูลอิสระที่ถูกกระตุ้นด้วยรังสี ยู วี จากแสงแดดสูงนะคะคุณ คือเรียกว่าช่วยต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดดได้เนาะ ในระดับที่สองเนี่ย FernBlock เขามีงานวิจัยด้านภูมิคุ้มกันที่เกี่ยวกับผิวหนังนะคะ คือไปเกี่ยวข้องกับ LANGERHAN cell นะ ที่ทำหน้าที่คอยดักจับเชื้อหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่บริเวณผิวหนัง โดยเขาทดสอบกับผิวหนังของหนูแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยค่ะ พบว่า FernBlock เนี่ยสามารถช่วยลด LANGERHAN cell จากการถูกทำร้ายด้วยรังสี ยู วี ได้ ในระดับที่สามเนี่ยถือว่าน่าสนใจ FernBlock สามารถที่จะไปลดความผิดปกติของ ดี เอ็น เอ ที่เกิดจากการทำร้ายด้วยรังสี ยู วี เพราะถ้าเกิดว่าเราสะสมพวกรังสีเหล่านี้ไว้เรื่อยๆนะคะ เขาก็จะไปขัดขวางการจำลอง ดี เอ็น เอ ทำให้เกิดความผิดปกติไปเรื่อยๆนะ พูดง่ายๆว่า FernBlock เนี่ยสามารถไปลดการอักเสบของผิว คือลดโอกาสที่จะเกิดมะเร็งที่ผิวหนังนั่นแหละได้ คือถ้าเราปล่อยให้เซลล์ผิวมีการอักเสบหรือว่าผิดปกติอยู่เรื่อยๆเนี่ยเซลล์ที่ผิดปกติเขาก็จะจำลองตัวเองแล้วก็จะกลายเป็นปัญหาคือกลายเป็นเซลล์มะเร็งในอนาคต ในระดับที่สี่นะคะ FernBlock สามารถที่จะป้องกัน แถมยังช่วยลดเม็ดสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอได้ด้วยนะ คือตามที่มีการทดสอบในคนเอเชียพบว่า FernBlock เนี่ยสามารถช่วยให้กระฝ้าจางลงสีผิวสม่ำเสมอขึ้นได้ เขามีการทดสอบความสามารถของผิวในการทนต่อแดด ลดรอยแดงแล้วก็รอยดำจากแสงแดดนะพบว่าหลังใช้ FernBlock ค่ะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ผิวเนี่ยมีความสามารถในการทนดำได้มากขึ้นถึงสามเท่า แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยทนแดงได้มากขึ้น สามถึงเจ็ด เท่าเลยนะแถม FernBlock ยังสามารถที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะคะ อันนี้หมองว่าดี <laughs> เหมาะกับแดดบ้านเรา เขามีผลการทดสอบกับเซลล์เมลาโนไซต์หรือว่าเซลล์ที่ผลิตเม็ดสีผิวด้วยนะคะ พบว่าช่วยลดการสร้างเมลานินของเซลล์หลังถูกกระตุ้นด้วย blue light ได้อีกด้วยนะ คือพูดง่ายๆเลยเขามีฤทธิ์เป็น whitening ด้วย ในระดับที่ห้าเนี่ยค่ะ อันนี้สำหรับหมองคือว้าวเลยนะ FernBlock สามารถที่จะป้องกันรังสีอินฟราเรดได้นะคะ คือป้องกันไม่ให้อินฟราเรดเนี่ยเข้าไปทำร้ายเซลล์ไฟโบรบลาสต์นะคะ แล้วก็สามารถยับยั้ง เอ็ม เอ็ม พี วัน ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ไปยับยั้งการสร้างคอลลาเจนได้อีกด้วย ก็คือช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยนั่นแหละค่ะ เพราะอย่างที่หมองบอกอินฟราเรดทำร้ายได้ลึกกว่า ยู วี เอ นะคะ คือกระตุ้นให้เกิดริ้วรอยได้เต็มๆเลย คือข้อมูลงานวิจัย FernBlock เขาเยอะมากกันคุณ แถมหมองยังเจอข้อมูลที่เขาอัปเดตในห้องทดลอง พบว่า FernBlock เนี่ยค่ะสามารถช่วยป้องกันเซลล์ผิวไม่ถูกทำร้ายจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะ คือเรียกว่าตอบโจทย์กับยุคนี้สุดๆแล้วอะสำหรับครีมกันแดดของ HELIOCARE เนี่ยเขามีหลายตัวนะคุณ แต่ว่าวันนี้หมองคัดที่ว่าเด็ดมา คือเป็นครีมกันแดดที่หมองคิดว่าหมองมีติดไว้ใช้ตลอดนะคะ อันนี้สูตรแรกนะคะ HELIOCARE สามร้อยหกสิบ Fluid Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่บวกนะคะ สูตรนี้ค่ะเขาพัฒนาสูตรใช้ FernBlock Plus นะเขาเคลมว่าสามารถที่จะปกป้องผิวได้ดีกว่าสูตรเดิมเนี่ยถึง แปด เท่า แล้วก็เป็นสูตรที่เพิ่งได้รับรางวัล Elle Beauty Star of Facial Skin นอกจาก FernBlock แล้วนะคะ ในสูตรเนี่ยเขายังใส่สารกรอง ยู วี นะ เป็น Chemical Sunscreen เนี่ยสี่ตัวนะคะ แล้วก็ใส่เป็น Physical Sunscreen มาหนึ่งตัวนะผมเคยบอกไปแล้วนะว่าครีมกันแดดถ้ารวมทั้ง Physical และ Chemical เข้าด้วยกัน จะทำให้ประสิทธิภาพในการกรองรังสี ยู วี ดีขึ้น คือดีกว่าการที่มี chemical หรือว่า physical เดี่ยวๆ สารต้านอนุมูลอิสระก็มีมาหลายตัวค่ะ green tea extract นะ วิตามินซี วิตามิน E ferulic acid ด้วย แล้วก็มี caffeic acid ด้วยค่ะสำหรับเนื้อครีมเนี่ยนะคะ ตัว product เขาบอกว่าเขาเป็น fluid cream เนื้อครีมเขาก็จะออกแนวเหลวๆ สีเนื้อเนื้อ ตัวครีมเกลี่ยง่ายค่ะ พอทาแล้วผิวจะดูฉ่ำ glow แบบสว่างขึ้นมาประมาณสักครึ่ง step นะคุณมองว่าคนที่เคยใช้สูตรเจล oil free แล้วรู้สึกเหนอะสูตรนี้คือดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยสำหรับหมองก็ทาแป้งทับอีกทีนะคะ เพราะว่าหมองเป็นคนที่มีผิวผสมค่อนไปทางมัน ก็จะลดความ glow ลงมาหน่อยหนึ่ง HELIOCARE ทรี ฮันเดรดหกสิบ Fluid Cream นะคะเป็นกันแดดที่กันแดดได้ strong เลยนะคะ ความสามารถในการกันแดดก็คือ เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในขั้น top top ของท้องตลาดแล้วนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระมาเยอะด้วยนะคะ คือช่วยป้องกันแสงได้แบบ full spectrum เลยคือกันได้ครบทุกรังสีนะคะ ยู เอ ยู วี Infrared Blue Light นะ สูตรนี้หมองว่าเหมาะสำหรับคนที่ผิวธรรมดาหรือว่าผิวแห้งนะคะจริงๆอย่างผิวผสมแบบหมองใช้แล้วก็ไม่มีปัญหานะ ไปสูตรที่สองนะคะ HELIOCARE ทรีฮันเดรดหกสิบ Cushion นะคะ เขาเป็น cushion นะคุณมีสองสีก็คืออันนี้สีเบจเนี่ยค่ะ ก็จะเขียนตรงนี้เลยว่าเบจ อันเนี้ยจะเป็นสี pearl ตัวตลับข้างในก็จะเป็นแบบตลับ cushion หน้าตาแบบนี้เลย อันนี้คือหมองใช้ไปแล้วนะ มันก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ ด้านในก็คือมีแบบแบบนี้เลย เป็น cushion ที่ใส่กันแดดแบบจัดเต็มนะ ก็คือมีทั้ง Physical และ Chemical Sunscreen มี Physical Sunscreen หนึ่งตัวนะคะ บวกกับ Chemical Sunscreen อีก สี่ ตัวนะ ใส่สารกันแดดมาเยอะมากนะถ้าเทียบกับ cushion ปกตินะคะ แล้วก็ยังมีสาร Antioxidant ซึ่งก็คล้ายกับกันแดดสูตรแรกที่หมองรีวิวไป คือมีวิตามินซี วิตามิน E มี Ferulic Acid นะคะ แล้วก็มี Caffeic Acid นะ เป็นอะไรที่หมองต้องมีติดไว้อะเพราะว่าในวันที่เรารีบๆแบบหมองไม่อยากทาครีมกันแดดใช่ไหมหมองก็ตบ cushion จบเลยนะ อย่างที่บอกว่าในไทยเนี่ยค่ะเขาจะมีอยู่สองสีก็คือมีสีเบจกับสี pearl สีเบจก็จะเข้มกว่า pearl นะคะ ส่วนตัวหมองจะใช้เบจนะ แล้วก็ทาแล้วรู้สึก matte ประมาณนึงเลยนะคะ ปกปิดได้ระดับหนึ่งเป็นสูตรกันน้ำ ใครที่หา cushion กันแดดสำหรับสงกรานต์หรือว่าร้อนเนี้ยไปเที่ยวเล่นน้ำก็น่าลอง ในส่วนของ cushion เนี่ยหมองถือว่าเป็นสารกันแดดที่ strong เลยค่ะ คือค่ากันแดด เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเลยอะมีสารต้านอนุมูลอิสระมาเยอะนะคะ ตามแบบฉบับของ Line สามร้อยหกสิบ นะ ปกป้องได้ครบเลยค่ะ ทั้ง ยู วี เอ ยู วี Blue Light แล้วก็ Infrared นะคะ ก็เหมาะกับทุกสภาพผิว ต่อไปสูตรที่ สาม ค่ะคุณ HELIOCARE Ultra Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ เขาเป็นแพ็กเกจใหม่ของ HELIOCARE ที่มีขายในไทยนะคุณ ตัวกล่องเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบนี้ คือถ้าฉลากเนี่ยจะเขียนว่าเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกตามกฎหมายบ้านเรานะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยสูตรเขาก็เหมือนสูตรเมืองนอกแหละก็คือ เอส พี เอฟ เก้าสิบ เป็นสูตรเดียวกันเลย แถมมีการทดลองใช้สูตรนี้ในการทดสอบประสิทธิภาพของกันแดดนะคะ ได้ผลว่าสามารถปกป้องแสงแดดแล้วก็ฟื้นฟูผิวได้ถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลยค่ะ สูตรนี้ใส่สารกันแดดมาทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ก็คือ Physical Sunscreen สอง ตัวนะ แล้วก็มี Chemical Sunscreen ในอีก สาม ตัว มี Green Tea Extract แล้วก็วิตามิน E มาเสริมฤทธิ์ในแง่ของการต้านอนุมูลอิสระ หมองค่อนข้างว้าวนะด้วย เอส พี เอฟ สูงขนาดนี้แต่ว่าเขาเกลี่ยง่ายค่ะ เนื้อเจลเป็นสีเนื้อนะคะ ทาแล้วไม่หนักผิวหน้าไม่วอกไม่เป็นคราบด้วยแต่งหน้าง่ายนะคะ แล้วก็ในสูตรนี้มี phytosphingosine ด้วยมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียลดการเกิดสิวแล้วก็ลดการอักเสบด้วยนะคุณคุณ ใครที่แบบมีสิวแล้วผิวอักเสบง่ายเนี่ยแนะนำเลย คือเป็นสูตรที่ไม่ได้ใส่สาร antioxidant มาเยอะเท่ากับ สอง สูตรก่อนหน้านะคะ เน้นการป้องกันทั้งสี่รังสีนะ จุดเด่นอีกอันเลยก็คือว่าเขาใส่สารที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียต้านการเกิดสิวได้ คนที่เป็นสิวหรือว่าคนที่ต้องตากแดดทำกิจกรรม outdoor แล้วกลัวผิวไหม้หลังทำเลเซอร์ ต้องการป้องกันผิวจากการ burn การไหม้จากแสงแดดแบบมากเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นสิวอยู่มองแนะนำค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะคุณคุณ HELIOCARE Advanced Spray เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะ เป็นสเปรย์กันแดดสำหรับทาตัวนะคะ ก็ขนสารกันแดดมาแบบจัดเต็มเหมือนกัน มี Chemical Sunscreen ถึง ห้า ตัวนะคะ เติม Physical Sunscreen ลงมาอีก สอง ตัวนะ รวมเป็น เจ็ด เลย แล้วก็มีสารสกัดจากชาเขียวเนาะที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระ คือหน้าตาเขาจะเป็นหลอดแบบนี้แหละค่ะคุณคุณ แต่เปิดฝามาเนี่ยก็จะเป็นหัวสเปรย์ใช้ง่าย ปกติหมองไม่ชอบกันแดดแบบสเปรย์นะ เพราะว่าเวลาฉีดแล้วมีปัญหาคือฟุ้งกะปริมาณยาก แต่ว่าสูตรนี้นะคะหมองว่าน่าจะเหมาะสำหรับพกไปทริปกลางแจ้ง เติมระหว่างวันทริปทะเลดำน้ำหรือว่าเล่นกีฬา แบบเปิดมาแล้วฉีดได้เลยอ่ะ คือจะแบ่งฉีดข้างๆด้วยก็ได้นะคะ ฉีดออกมาเป็นเนื้อสีขาวค่ะ ซึมเร็วแห้งไวที่สำคัญกันน้ำด้วยสูตรนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ สารต้านอนุมูลอิสระก็มีระดับหนึ่งนะ เน้นป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ค่ะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิว แต่เวลาฉีดเนี่ยไม่ต้องเว้นระยะห่างมากนะคะ เพื่อป้องกันการฟุ้งเนาะ คุณคุณที่มีกิจกรรมแบบไหนนะ ก็เลือกครีมกันแดดให้เหมาะสมกับตัวเอง คือสามารถที่จะดูที่ตารางนี้ได้เลยค่ะ ส่วนคุณที่สนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ที่โรงพยาบาล คลินิกชั้นนำร้านวสันต์นะคะ คือมีทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสี่ สาขา หรือว่าจะเป็นที่วสันต์ออนไลน์ก็ได้ HELIOCARE สามร้อยหกสิบ Fluid Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเนี่ยค่ะ ขนาด ห้าสิบ ซีซี ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็นแบบ cushion เนี่ยค่ะ สิบห้า กรัม ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท HELIOCARE Ultra Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ขนาด ห้าสิบ ซีซี ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ HELIOCARE Advanced Spray นะคะ ขนาด สองร้อย ซีซี ค่ะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สุดท้ายอย่างที่หมอเคยบอกนะคะ ลางเนื้อชอบลางยา แต่ละคนชอบใช้อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดดีๆสักตัวในหน้าร้อนนี้ ที่สามารถกันได้ครบทุกรังสี HELIOCARE ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่น่าสนใจนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์ แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยายหม่องไปแล้วค่ะ